ขุดเจ้าปวกครับ เอาเป็ดเสือเห็ด เบิ่งเบิ่งสิเบิ่งครับ นะครับเจ้าปวกขาวๆ นั่นแหละเขาเรียกว่าเจ้าปวก เห็ดเสือเห็ดครับเสือเห็ดปวก กลับก็ได้ออกมาเลยครับ เจ้ามันเตียนบ่ต้องพ่ออยู่ครับ เบิ่งสิเบิ่งอีก ครับเจ้าเห็ดปวก เจ้าปวกครับ เอาเห็ดครับกลับมาหอดบ้านแล้ว ก็ได้ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เสียมาลงทางเลยครับ เสียมาว่านี่ครับ แล้วเทใส่ได้บัด คือ หนึ่งกิโลเลยครับ ครับ พอคนในที่แล้วก็ปิดฟ้าไว้ สิบห้ามื้อค่อยไปเปิดได้ครับเด้อแล้วก็เอาลงได้สิบห้ามื้อครบสิบห้ามื้อ นี่วันที่หนึ่ง ผมก็เสียลง ลงดินครับ อยากรู้ว่าได้พ้นบ่ได้พ้นกดติดตามมึงด้วยครับเด้อ บ่ได้กดเพิ่มเพื่อนเข้ามาครับ จำนวนเพื่อนว่ครบอยู่ ถ่ายเบิ่งได้ครับ